Ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect.
โอเค กลับมาใน part ที่เก้านะฮะ ไปกันเลย เย่คือ part ที่แล้วเราช่วยแซมได้แล้วนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่า part นี้จะเกิดอะไรขึ้นกับลาล่ากัน โดนอีกแล้ว ค่อยๆ เก็บของก่อน ไอ้เหี้ยโอเค อยู่ห่างจากฉันนะเว้ย มากับเราเราไม่ทำร้ายเธอหรอก โอ้ย เจอแซมแล้วนะฮะ เรากำลังมาช่วยแซมกันแม่งดีนะที่แซมมีปืนด้วย อืม โอเคเลยเอ้ย ต้องฉลับนิดนึง อ่า เหลือสามลูก มาสิเว้ย หมดยัง โอเค ไอ้ไง จัดไปหนึ่งดอก แตกไหม ม้วนตัว โอ้ย โดนเป็นชุด โอ้ย เฮ้ย ยิง อื้อหือ โอ้ย
Ain't nobody got time for that.
เฮ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ อืม เชี่ยเอาใหม่ เอาใหม่ กระเด็นเลย เมื่อกี้แบบประมาทไปหน่อย อืม ยิงไป หมดยัง เฮ้ย หลบ cover โอเค เก็บของ เฮ้ย นี่ไง อืม เอ้ย โอ้ย โดนไหมวะ โอ้โห มันอยู่ใกล้ๆเราเลย เฮ้ย อืม เอาระเบิดยัดหน้า ย้อยๆ เอ้ย ช็อตไปเลย เฮ้ย โดนไฟ ยิง ระเบิดยัดหน้า โอเค น่าจะหมดละ เธออยู่นั่น ขอแสงให้กูหน่อย เอ้ย หลบ ผมว่าต้องยิงแสงก่อนวะ ไม่ได้เหรอวะ เฮ้ย เอ้ย โอ้โห หลบ เฮ้ย โอ้ย โอเค ไม่มีอะไรไป โอ้ย เออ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 โอ้โอ้ยโอ้ยโดนชุดใหญ่ ตัวแดง ตัวแดง เก็บของก่อน จะเป็นจะตายยังไงก็เก็บของ
Ain't nobody got time for that.
ม้วนตัว เฮ้ย กระเด็นมาวะโดนปะวะ อ่า ไม่เป็นไร ตรงนี้เหรอวะ
Tango down.
You're not stopping me!
พวกมึงหยุดกูไม่ได้หรอก ลาล่า
Climb over!
ปีนมาทางนี้ เราเข้า
I'll follow. And Sam, don't get on the helicopter.
อ่า
Just trust me.
แค่เชื่อฉัน
Please trust me.
ได้โปรดเชื่อฉันเถอะ
Go!
คือให้แซมไปหาลอสนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเฮลิคอปเตอร์ ดูว่าเราจะไปยังไง โอเค ทางนี้ ใช่บอกว่าวะเก็บของก่อนจะเป็นตารางแล้วเก็บของ โอ้ย เฮ้ย เอ้า โอ้ย ลาล่าบอกอะไรจะซวยขนาดนี้ เอ้ย อืม กระโดดอย่างรวดเร็ว ฮึบ โอ้โห มันกระโดดตั้งฉากอย่างนั้นได้นะ เอ้ย ปีนขึ้นอย่างรวดเร็ว
Oh no.
ไม่นะ
I've got to stop them from getting on the helicopter.
ฉันต้องหยุดเฮลิคอปเตอร์ให้ได้ ก่อนที่พวกมัน ก่อนที่แบบจะหาเราเจอแล้วก็พวกเพื่อนเราด้วย โอ้ ทำลายสะพานซะ แต่เราจะฆ่าพวกเดียวกันเองนะครับ เอา ยังมีผู้ไม่เชื่ออีกไหม ยังมีคนที่ไม่เชื่อ โอ้ย โอ้ย ก็ยังไม่ตายเว้ย อือ เอาเอา ไอ้ไง ไอ้ เอาขวานสับหน้า โอ้ โอ้ โอ้ย
Bye, have a great time.
เบรกไม่ทัน ไม่เป็นไร เอาใหม่ โอ้ย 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 โอ้ย
The storm!
เดี๋ยวพายุ
Too dangerous!
มันอันตรายเกินไป แม่งเอ้ย ร้อนไม่ดีเราเลย เราต้องรีบไปเตือนร้อนนะฮะ โอ้ย ฮึบ กระโดด โอ้ โอ้ยขวาเอาไว้ กระโดดโอ้ย เอาไปแล้วเหรอ เออ โอ้ โอ้ย กระโดด โอ้ เอาไป ไม่มีจังหวะให้หยุดพักหายใจนะฮะจังหวะ กระโดด โอ้ โอ้ขึ้นมาถึงยอดละ ตัวหลังคา
Roth!
รถ ไหนอะ
Roth! Where are you?
อยู่ไหน อ่า อยู่นี่ยายหนู
Come on, jump!
กระโดด
You can do it!
เธอทำได้ โอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้โหมีการเอียงเฮลิคอปเตอร์ เออ โอ้ยลุ้นเว้ย ลาล่าจับมือฉันเอาไว้ โอเค ได้ตัวเธอแล้ว
We have to land!
เราต้องลงจอด
We have to land or the storms are going to crash us!
ไม่งั้นพายุจะทำร้ายจะทำลายเราไม่ใช่ทำลายสิทำลายเรา
We can't leave them behind.
เราทิ้งพวกเขาไม่ได้
To land!
เราต้องลงจอดไม่มีทาง ไม่ใช่ในสภาพอากาศแบบนี้
We can't leave them behind!
เราทิ้งพวกเขาไว้ไม่ได้ อืมคือนักบินก็บอกว่าแบบทำไม่ได้นะฮะ
Do it!
นี่ไงยกปืนมาขู่เลย เร็วเข้าเดี๋ยวนี้เว้ย แม่งเอ้ยมึงโคตรบ้าเลย แต่สภาพอากาศแบบนี้แม่งก็ไม่เหมาะจะแบบจะบินจริงๆนะ นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำเป็นไงเครื่องบินตกอีกแล้วนี่ลำที่สองแล้วนะเนี่ย โอ้ยลาล่ายังจะรอดอีก ลาล่า อือหือ ลาล่า ไอ้หนู ไม่นะ อ่า ซี พี อาร์ เร็วเข้าลาล่า ฟื้นขึ้นมา โอเค โอเค อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ เร็วเข้า โอ้ย
It's them.
เฮ้ย พวกมัน เฮ้ย หรือ เฮ้ย เอา โอ้ โอ้ย ลอส ไอ ไม่น่าเลย ลอส
I can't do this without you.
หนูทำไม่ได้ถ้าไม่มีคุณ เสียใจด้วยนะ
I'm sorry. You can do this.
ลาล่า เธอทำได้
You're a Croft.
เธอเป็นคอฟนะ โอ้ย ตายอย่างสงบ โอ้ย ไม่น่าเลย
No. No.
โอ้ย เศร้าครับ
Are you okay, Lara?
เธอโอเคไหมลาล่า
Is she okay?
เธอโอเคเห รอ
Because it's all about Lara, isn't it?
ทุกอย่างมันก็เพราะลาล่า
Have you forgotten that she's the reason we're here?
ไม่ใช่เหรอ เราลืมไปแล้วเหรอว่า
That's not
ที่เรามาที่นี่เพราะอะไร นั่น ไม่ไฟนะเลยเยส
You're right. You shouldn't have said that.
เออถูกของเธอ ฉันไม่ควรจะพูดแบบนั้น แค่มัน
Roth, I don't know what we're gonna do without him.
ลอส ฉันไม่รู้จะทำไงถ้าไม่มีเขา
Let's just find someplace safe and make preparations.
อื ม เราต้องหาที่ที่ปลอดภัยแล้วก็เตรียมตัว
He died as a warrior.
เขาตาย เยี่ยง นักรบ
We'll send him on as one.
เราต้อง เราต้องส่งอะไรวะ กูแปลอะไรของกูเนี่ย เหมือนเราต้องส่งเขาให้สมเกียรตินะฮะ อืม
That old P T boat on the beach. I should be able to fix it up.
อืมมีเรือ
It's worth a shot.
คันเก่าอยู่ที่ชายหาดนะฮะ เรเย สน่าจะซ่อมได้
It doesn't matter. We're not getting off this island.
ไม่ ว่าจะเป็นอะไรจะเกิดขึ้น
Come on, Lara.
เราก็ต้องออกไปจากเกาะนี้ ให้ได้
Don't talk like that.
หรือหรือหรือมันหรือลาร่าบอกว่าเราจะไม่สามารถ
We just gotta regroup,
เอาไปเกาะ
come up with a plan, you know?
ออกจากเกาะนี้ไปได้วะ
You just don't get it. Any of you.
พวกเธอแค่ไม่เข้าใจ
Something won't let us leave.
พวกเธอทุกคน บางอย่างมันไม่ปล่อยเราออก
Something.
ไป
Lara, you need sleep.
something อะไรบาง อย่างแต่เธอต้องนอนนะลา
Look, I'll be the first to admit that I usually go in for the weird stuff, but this place is off the charts.
ล่า
I'm not dying here. I'm fixing that boat and we're leaving.
อื ม ฉันไม่ยอมตายอยู่ที่นี่ ยังไงก็ต้อง ซ่อมเรือแล้วก็
You know this island isn't right, Jonah.
ออกไปให้ได้
I know you do.
All I know is that we can't use logic to understand this place. I know you think your instincts are a weakness, but they're a strength.
อื ม
Trust them.
จะแปลว่าอะไรดีวะ อ่า
We need you, Lara.
The big man's right.
เหมือนลา ร่าบอกว่า
I can't leave them yet.
โล
I need time.
โลนัส คือคนอ้วนเนี่ยเขาก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าคือโลไอคนอ้วนก็บอกว่าเนี่ย คือมันก็ไม่รู้ว่าจะ
You know where we'll be. Come down when you're ready.
เขาพูดพูดยังไง นะเออ
We won't go anywhere without you.
ไม่รู้ว่ามันจะใช้กฎแบบกฎเหตุผลได้หรือเปล่า รู้แค่ว่าต้องการตัวลา ล่านะฮะ
Keep us close.
ต้องการให้ลาล่ามีชีวิตอยู่ เพื่อจะได้ออกไปจากเกาะพร้อมกัน แต่คือตัวเรารู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรอ่ะ มันเรื่องพวกนี้มันก็อธิบายยากอะเนาะ มันบางคนมันก็ บางคนเขาไม่ค่อยเชื่อเรื่องแบบ
Roth,
สิ่ง ลี้ลับอะไรเงี้ย
what am I gonna do?
แล้วฉันจะทำยังไงต่อไป
You've got great instincts, girl.
เธอมี สัญชาตญาณที่ดียายหนู
Just got to trust them.
เธอแค่ต้องเชื่อพวกเขา
No one leaves.
ไม่มีใครออกไปได้
The storms.
พายุ
They're linked to the power of the Sun Queen.
พวกมันเชื่อม
That's what's stopping us leaving.
สอดคล้องกับราชินีแห่งพระอาทิตย์
The monastery has a ritual chamber. If that's what the Storm Guard are protecting, the answer to stopping the storms must be in there.
อื ม
Hmm. A hidden river entrance.
คำตอบมันน่าจะอยู่ ทางเข้าสุสาน อยู่ในสุสานของ
The boat.
ของเอ่อ
I'm going to use it to go inland to the ritual chamber.
เทพีแห่ง พระอาทิตย์ ต้องไปหาเรือ
Jonah! Reyes!
โจนาสเรเยส อยู่ไหมทุกคน
Damn it.
ไม่เลย
<sighs> I should have gone with them.
ฉันน่าจะไปกับพวกเขา
Lara, I'm sorry. I got you into this mess.
อ๋อ อันนี้เป็นไอ้นี่ของลอส โอเค เดี๋ยวหากองไฟก่อน อ่ะเจอละ อ่ะ save ก่อน
Tears won't bring me back, girl. That's what Roth would have said.
อ่า
I just can't believe he's gone.
น้ำตาทำให้ ฉันกลับไปเป็นผู้หญิงครั้ง <laughs> อะไร วะ
No more stories about my parents. No more mountain climbs. God, I wish they killed me instead.
โอ้ย
But they didn't. I'm here. I'm alive, and I'm certain that no boat or plane is going to get us off this island. At least not yet. I know the answer has something to do with Himiko and that monastery. I have to do something.
ฉันต้อง ทำบางอย่าง
I have to stop this.
ไม่ค่อยมีประโยชน์เลย skill เนี้ย ลดแรงกระแทก โอเค เดี๋ยวผมจบไว้เท่านี้ก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ไปละ บ๊ายบาย
Bye, have a great time.